มาพบกันในแนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวัน พุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับฮานอยปกติเมื่อวานเด่น เจ็ด เด่น ศูนย์ มาครับเจาะ ศูนย์เจ็ด ตรงๆไปนะครับ ก็ยังไงขอให้เดินต่อครับสำหรับฮานอยปกติเจาะมาสองรอบติดๆนะครับเมื่อวานก่อนนู้นก็มาทั้งสี่มาทั้งหกครับรวมร่างกันหก สี่ เมื่อวานศูนย์กับเจ็ด เจ็ดกับศูนย์รวมร่างกันศูนย์ เจ็ดครับวันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับฮานอยปกติ ชอบแปดครับเด่นสุดแปดลองศูนย์ครับนะครับ เด่นสุดแปดลองศูนย์ครับ พูดถึงศูนย์เจ็ดก็น่ารักน่ารู้นะพูดถึงเนี่ย ลันต่อครับอ่าฮะ ศูนย์แปด สองแปด สามแปดครับขอประทานโทษครับสองแปด สามแปด เจ็ดแปด สองแปด สามแปด เจ็ดแปด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด มาศูนย์เข้าไปครับผมมาศูนย์เข้าไป เนาะสามตัวเอาศูนย์ไปมัดครับแล้วเล่นสามกลับหกกลับครับสงสัยจะศูนย์เจ็ดแปด แปดเจ็ดศูนย์ครับ